โต้ง Twopee หวานปราง กัญญ์ณรัณ ส่งท้ายปีทำเอาแฟนคลับเขินหนัก หวานส่งท้ายปี 2020 จริงๆ สำหรับแรปเปอร์โต้ง Twopee ที่ออกมาโพสต์ภาพโมเมนต์หวานๆ กับหวานใจอย่างปราง กัญญ์ณรัณ โดยโต้งได้เผยภาพพร้อมข้อความเป็นภาษาอังกฤษว่า Goodbye 2020 It's nothing easy at all on you, but thank you for everything. At least we made it to the end of year and I believe everything happened always for a good reason. I promise I will it better next year. Dear 2021, please be kind to me again. I'm been waiting for you and ready for you. Happy New Year to everyone too. Be great, have fun and take a best care. Love at Phuket Thailand. ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ลาก่อนปี 2020 มันไม่ง่ายเลยสำหรับคุณ แต่ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างน้อยเราก็มาถึงสิ้นปี และผมเชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุผลที่ดีเสมอ ผมสัญญาว่าผมจะดีขึ้นในปีหน้า 2021 โปรดเมตตาผมอีกครั้ง ผมรอคุณอยู่และพร้อมสำหรับคุณ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วย ขอให้สนุกและดูแลคนที่คุณรักอย่างดีที่สุด รัก @ภูเก็ตประเทศไทย